มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับ นี่ครับ มันเดิมนะครับตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย เม็ดอาร์คเดิมสวยครับ ต้องยอมรับเลยว่าทัศนวิสัยในการมองแล้วก็ตำแหน่งนั่งของ Civic เนี่ยทำมาได้ดีมากครับ feel เหมือนรถสปอร์ตนะขับสบายๆ Civic ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทมาแล้วครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ใครหาอยู่เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซื้อคนเดียวจบนี่เลย คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาชมรายละเอียด detail ของตัวรถกันรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ โคมไฟหน้าครับได้โคมไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์ครับไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้าครับด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมา สำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมครับโลโก้ Honda ตรงใหญ่ๆตรงกลางตรงนี้ กระจังหน้าเป็นโครเมียม มาดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางกันครับนี่ ยางตัวนี้ครับ ขอบแม็กตัวนี้เป็นขอบแม็กขอบสิบหกครับให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับยางตัวนี้บอยว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะดูในคุณภาพของตัวยางเนี่ยมันแตกลายแล้วเดี๋ยวบอยจัดยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้ชุดหนึ่งนะแม็กเป็นแม็กอลลอย two-tone ของเดิมโรงงานครับเป็นสีดำกับสี zinc ครับนะ ด้านข้างครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาตัวนี้ มือเปิดประตู เป็นโครเมียมครับท่านผู้ชมได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมาตรงนี้ด้วย นะดูโครงสร้างหลักของตัวรถกัน แผงข้างประตูครับท่านผู้ชม แผงข้างประตูวัสดุด้านบนนี้เป็นหนังครับด้านข้างนี้เป็นหนังที่เท้าแขนเป็นหนังครับนะได้ลำโพงเสียงแหลมมามือเปิดเป็นสีเทาครับ มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับ นี่ครับ มันเดิมนะครับตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย เม็ดอาร์คเดิมสวยครับ ดูแผ่นเพจของตัวรถกันบ้างนี่ นี่ครับนี่เป็นแผ่นเพจของตัวรถอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี นี่ที่เขาเรียกว่า Civic เอฟ ซี เนี่ยเขามาจากโค้ดของหมายเลขตัวถังครับ ตัวนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัสเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด ครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ประตูหลังด้านซ้าย แผงข้างประตูจะต่างจากด้านหน้าแหละครับเพราะด้านบนตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ด้านข้างกับที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังเช่นเดียวกันมือเปิดประตูเป็นสีเทาเหมือนกันครับ ได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆหรือสวยต้องเป็นแบบนี้เนี่ย มาดูเกี่ยวกับระบบเรื่องระบบเชื้อเพลิงกันบ้างว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างท่านผู้ชม นี่ โซฮอล์เก้าหนึ่งโซฮอล์เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า น้ำมันเบนซินในประเทศนะครับ ทุกตระกูลของเบนซินเติมได้หมดครับ ส่วนด้านท้ายครับให้ไฟเบรกมาทั้งหมดสามตำแหน่ง สำหรับตัวพื้นฐานของตัวรถเขานะครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามบนนี้ครับแต่ตัวนี้ได้สปอยเลอร์หลังมาเลยมีไฟเบรกตำแหน่งที่สี่ตรงนี้มาให้ครับ ได้กล้องถอยมา นี่ ชายกันชนด้านล่างครับตัดด้วยสีดำด้าน แล้วก็ได้ไฟทับทิมมาครับ มาดู ด้านหลังครับ ฝาท้ายกับเม็ดอาร์คนี่ดูเม็ดอาร์คก่อนเลยนี่ นี่ครับเดิมๆสวยๆเลยนี่ ดูน็อตฝาท้ายครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับน็อตเดิมๆเลยไม่เคยแกะเลยครับ อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมๆเลยครับมาดูน็อตครับนี่ น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยครับ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างครับท่านผู้ชมมาดูซุ้มยางอะไหล่กันบ้าง นี่นะครับ ดูเครื่องมืออุปกรณ์ก่อนเลยครับนี่ไม่มีคราบขี้เกลือเลยนี่ แล้วก็ดูนี่ครับยาแนวซุ้มยางอะไหล่ ของเดิมทุกอย่างอยู่ครบครับ ประตูหลังด้านขวาครับ นี่เลยท่านผู้ชมดูตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามมากครับท่านผู้ชม ประตูหน้าฝั่งคนขับครับมา ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมีเช่นเดียวกันนี่ แผงข้างประตูมา กระจกจะออโต้ คู่หน้าฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับของเดิมเลยเม็ดอาร์คเดิมต้องเป็นแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับไปมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน นี่เลยท่านผู้ชม มาดูน็อตก่อนเลยเนี่ย น็อตฝากระโปรงเดิมๆสวยๆเลยครับนี่อันนี้น็อตแก้มด้านในน็อตแก้มด้านข้างครับ คานไฟทุกอย่างเดิมหมด นี่ดูน็อตแก้มเลยครับนี่ น็อตแก้มด้านในครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ ดูเครื่องยนต์กันครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรทำได้แน่นอนครับเครื่องสวยแบบนี้โอ้โหถือว่าสุดคุ้มเลยรถวิ่งน้อยด้วยคันนี้ถือว่าไม่โทรมครับใช้งานมาไม่หนักเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันดูความสวยงามของห้องโดยสารกันครับไปเข้าไปอยู่ภายในเจ้า Civic คันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูมาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันก่อนเลยภายในนะครับ interior เนี่ยดูคอนโซลด้านบนตัวนี้เป็นหนังนะครับแต่ว่าดูคุณภาพของหนังนี่ครับไม่มีซีดจางไม่มีรอยแดดเลียไม่มีรอยขีดขูดเลยครับวัสดุตรงนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับนี่ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักใส่ของก็ได้คู่มือการใช้งานนะครับ นี่ book service ทุกอย่างอยู่ครบ นี่ท่านผู้ชมไหนๆก็ได้ book มาแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูดิว่า รถเข้าศูนย์สุดท้ายเมื่อไหร่ นี่ครับรถเนี่ยปัจจุบันเลขไมล์มัน เก้าหมื่น กว่า ตอนนี้รถเข้าศูนย์สุดท้ายเมื่อวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบครับเข้าไปที่ แปดหมื่นสี่พัน รถวิ่งน้อยคันนี้ถือว่าวิ่งน้อยเลยได้รถวิ่งน้อยมาใช้เลย ครับเบาะสำหรับเบาะครับเนี่ยฝั่งฝั่งผู้โดยสารครับปรับเป็นแบบธรรมดาครับแล้วก็เดินหน้าเดินหลังแล้วก็ดูตัวหนังเบาะครับหนังเบาะยังสวยอยู่เลยนี่ ครับนี่หนังเบาะเดิมเลยนะ มาถึงคอนโซลตรงกลางครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยก็มีที่เท้าแขนที่เท้าแขนเปิดมาปุ๊บได้ช่อง ยู เอส บี มาแบบนี้ ที่วางแก้วทำเป็นสองตำแหน่งมาอย่างนี้ครับหรือว่าจะเลือกใช้เป็นตำแหน่งเดียวแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเลยครับ มาถึงตรงท่อนเกียร์ครับสเต็ปตรงคอนโซลเกียร์ ขอบด้านข้างนี้ครับเป็นพลาสติกครับนะได้ปุ่ม Econ ประหยัดพลังงาน เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับสเต็ปเกียร์ก็มีตั้งแต่ตัว L ครับขึ้นทางลาดชันตัว S โหมดสปอร์ตจะลากเกียร์ได้ยาวขึ้นตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ได้ช่องวางของมาตรงนี้ครับได้ที่วางของมา แล้วก็ที่วางของเนี่ยยังมีด้านล่างอีกนี้ครับท่านผู้ชมด้านล่างตรงนี้ครับได้เป็น power outlet ครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี ครับตรงนี้ มาถึงหน้าจอวิทยุครับแสดงผล รูปแบบของ ช่องแอร์ครับรูปแบบของหน้าจอแอร์กดปุ่มนี้ครับก็จะขึ้นมาหรือว่าถ้าเราปรับอุณหภูมิมันก็จะลด ข้างบนนี้ครับเห็นไหม นี่สเต็ปพัดลมครับ หน้าจอวิทยุเล่นอะไรได้บ้างมาดูกันก็เชื่อมโหมด audio ครับ audio ก็จะเป็นทั่วไปนี่ ครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับ แล้วก็มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับมีรายการแอปพลิเคชันขอดูรายการแอปพลิเคชันหน่อยมีแกลเลอรี่ครับมีดาวน์โหลดสามารถติดตั้งแอปได้มีข้อมูลเบราว์เซอร์ให้ลงครับตัวนี้เป็นหน้าหน้าจอตัวนี้กล้องถอยก็ขึ้นติดที่หน้าจอตัวนี้แบบนี้เลย ค่อนข้างจะชัดครับปรับภาพได้สามระดับนี้เลยนี่ นะเราจะทิ่มทิ่มลงล่างแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ใช้มุมอันนี้มุมกว้าง เราใช้มุมตรงยาวแบบนี้ครับ มาดูพวงมาลัยครับ พวงมาลัยฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ครับปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ครับแล้วก็จะมีตัวปุ่มเซตตัวหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ปุ่มขวามือครับเอ่อทางด้านขวาเนี่ยเป็น Cruise Control ครับ มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับท่านผู้ชม รถคันนี้วิ่งไปแล้ว เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก กิโลท่านผู้ชมรถปีสิบหกนะครับปีสิบหกปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าอายุรถเก้าปีวิ่งไปแค่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เก้าหมื่นสองพัน ถือว่าน้อยมากเลยท่านผู้ชมตรงนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าไมล์น้อย เบาะฝั่งผู้เอ่อฝั่งคนขับครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูด้านบนแล้วมั้งครับหลังคาครับสะอาดสวยงามม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาไฟสองแผนที่ได้มาสองตำแหน่งครับแล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารได้กระจกสองหน้ามาเช่นเดียวกัน มุมของตัว ประตูครับไม่เป็นซ้ายกับขวาครับได้ตัวลำโพงเสียงแหลมมา ด้านหน้าสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาเยอะมากเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่านั่งแล้วจะสะดวกสบายไหมไปชมครับไปเข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับต้องยอมรับเลย Civic เขาทำออกมาได้ดีมากสรีระขององศาของพนักพิงครับหรือว่าจะเป็นเบาะรองน่องที่รองมาถึงเต็มน่องแบบนี้เลยเบาะใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้นั่งกัน สามสี่ คนสบายเลยครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งแต่ถ้านั่งสองคนก็นี่เลยครับกางมาได้ที่เท้าแขนมาที่วางแก้วครับแล้วก็ยังได้ที่วางของตามข้างซอกประตูตรงนี้อีกด้วยครับ ตรงเพดานหลังคาได้ไฟห้องโดยสารมา ถือว่านั่งสบายครับเดินทางไกลๆไม่เมื่อยเลยคันนี้น่าใช้ครับไปครับไปทดลองขับกันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเดี๋ยวเรามา test ได้เจ้า Civic คันนี้กันเดี๋ยวขอดูช่วงล่างของครับดูช่องว่างของพวงมาลัยของครับปล่อยไหลเบาๆแล้วก็โยกซ้ายขวาอย่างนี้ครับนี่ แน่นครับแน่นตึบเลย เงียบครับช่วงล่างถือว่าเงียบเลย การขับขี่ถือว่าดีครับ ต้องยอมรับเลยว่าทัศนวิสัยในการมองแล้วก็ตำแหน่งนั่งของ Civic เนี่ยทำมาได้ดีมากครับ feel เหมือนรถสปอร์ตนะขับสบายๆจริงๆปรับเบาะลงไปลึกๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะนั่งแล้วปรับลงไปลึกๆใช้ได้การขับขี่ดีครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี กับแรงม้าที่ให้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า ถามว่าเหลือไหมเหลือครับนะแต่ถ้าจะขับสนุกขับเอามันต้องเป็นตัว หนึ่งจุดห้า บอยก็มีนะครับนะถ้าใครสนใจเป็นตัว หนึ่งจุดห้า หรือว่าจะตัวสนใจตัว หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ราคาเบาๆแบบนี้ก็ ทักเข้ามาได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูช่องจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดูครับเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้วครับ smooth มากแทบไม่รู้สึกถึงช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์เลย น่าใช้มากครับคันนี้ราคาเบาผ่อนถูก ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขึ้นหอยแล้วก็ดูใต้ท้องกันดูช่วงล่างกันตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยไปครับเดี๋ยวไปชมกันไป มาครับเดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Civic คันนี้กันมาเดี๋ยวเปิดไฟดูให้ดูเลยเนี่ย ดูโช้คก่อนเลยครับเนี่ย แห้งๆเลยครับโช้คเดิมเลยเนี่ย ดูอีกฝั่งบ้างครับ เห็นไหมครับ ช่วงล่างแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเลยครับ ใต้ท้องก็โอเคแต่ว่าบอยยังไม่ได้ cleaning นะเดี๋ยวบอยจัดการ cleaning ให้สำหรับใต้ท้องคันนี้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลย นี่ครับดูโช้คด้านหน้าครับเนี่ยเดี๋ยวไปล้างเนี่ยล้างคราบฝุ่นคราบอะไรออกนะครับดูยางเพลาขับครับนี่นุ่มๆเลยเนี่ย อีกฝั่งกันบ้างครับเนี่ย นี่ ดูโช้คก่อนเลยครับ ดูยางเพลาขับครับเนี่ย นุ่มๆเลยครับเนี่ย สำหรับช่วงล่างก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับอย่างที่บอยบอกไปในต้นคลิปครับคันนี้มันผ่อน เก้าพัน บาทเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาตัวรถกัน เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมได้ชมสิ่งสวยๆงามมาทั้งคลิปแล้วน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ไมล์วิ่งเพียง เก้าหมื่น ผ่อนเดือนละ เก้าพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับดูคลิปแล้วชอบอยากได้รถแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาหาบอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาฟังเรื่องราคากันสำหรับลูกค้าที่ชอบซื้อสดในรถมือสองนะครับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวตครับจบราคานี้เลยครับนะใครสนใจซื้อสดคันนี้ถือว่าสุดคุ้มมากผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทอย่างที่บอกมาทั้งคลิปนะครับผ่อน เก้าพัน บาทใครอยากได้รีบแอดไลน์หาบอยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.